ที่ว่าการอำเภอเมืองสงขลา ที่ว่าการอำเภอเมืองสงขลา ตั้งอยู่บนถนนราชดำเนินนอก ตำบลบ่อยาง อำเภอเมืองสงขลา จังหวัดสงขลา นโยบายของอำเภอ ปฏิบัติงานตามวิสัยทัศน์ให้บรรลุผล ขับเคลื่อนงานนโยบายของรัฐบาล และที่ได้รับมอบหมาย ดูแลด้านบริการประชาชนมิให้เกิดความเดือดร้อน และอำนวยความเป็นธรรมทุกด้าน ยุทธศาสตร์และแนวทางการพัฒนาอำเภอ ยุทธศาสตร์และแนวทางการพัฒนาอำเภอมีทั้งหมด 4 ยุทธศาสตร์ดังนี้ค่ะ 1. อำนวยความเป็นธรรมทุกด้าน 2. ขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล จากการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนยุทธศาสตร์ 3. ยุทธศาสตร์อยู่ดีมีสุข และ 4. ยุทธศาสตร์เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ วิสัยทัศน์และพันธกิจ 1. ปฏิบัติตามนโยบายรัฐตามยุทธศาสตร์ด้านต่างๆ พันธกิจยุทธ 79 โครงการ 2. งานด้านบริการ พันธกิจ โครงการ บริการผู้ด้อยโอกาส 1 โครงการ 3. งานด้านความมั่นคง พันธกิจโครงการแก้ไขปัญหา 2 โครงการ และ 4. งานด้านป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด 2 โครงการค่ะ จุดมุ่งหมาย เพื่อพัฒนาคุณภาพชี้วัดความมืออาชีพซึ่งกระทำของราชการ ผู้ด้อยโอกาสในสังคมได้รับการดูแลรับบริการเป็นพื้นฐานได้เช่นคนปกติค่ะ โครงสร้างองค์กรอำเภอเมืองสงขลา อำนาจหน้าที่ของสำนักงานประมงอำเภอเมืองสงขลา กรมประมง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เป็นหน่วยงานของรัฐที่ทำการศึกษาค้นคว้าสำรวจ วิจัย วิเคราะห์ ทดลอง ด้านวิชาการทุกสาขาวิชาการประมงของประมง ตลอดจนทำการส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาอาชีพที่เกี่ยวกับการประมงของประเทศไทย ให้เจริญก้าวหน้าต่อไปในอนาคต เว็บไซต์ของกรมประมงได้จัดทำขึ้นเพื่อเผยแผ่ผลงาน และกิจกรรมต่างๆ ของกรมประมงต่อหน่วยงานราชการ เอกชน ตลอดจนประชาชนทั่วไปที่สนใจ ให้ทราบผลปฏิบัติงานที่ได้ปฏิบัติมาแล้วค่ะ 1. ดำเนินตามกฎหมายว่าด้วยการพระราชบัญญัติประมง พ.ศ. 2558 กฎหมายว่าด้วยการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2535 กฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและอนุรักษ์คุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ ปี พ.ศ. 2535 กฎหมายว่าด้วยวัตถุอันตราย พ.ศ. 2535 และกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง 2. ศึกษา ค้นคว้า วิจัย การทดลองด้านวิชาการประมงทุกสาขา 3. สำรวจ วิเคราะห์ วิจัย แหล่งทำการประมงในน่านน้ำต่างประเทศ และดำเนินการเกี่ยวกับการทำการประมงร่วมกับประเทศอื่น ๆ 4. ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเกี่ยวกับการประมง และ 5. ปฏิบัติการอื่นใดตามที่กฎหมายได้กำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกรมประมง หรือตามที่กระทรวงหรือคณะรัฐมนตรีมอบหมายค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฬาปันแก้ว ในส่วนงานที่ดิฉันได้รับมอบหมายนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นการรับเอกสารจากผู้ที่มาต่ออายุทะเบียนเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะ เมื่อดิฉันทำการตรวจสอบเอกสารเสร็จแล้ว ดิฉันจะนำไปลงระบบใน Excel เพื่อส่งให้ประมงจังหวัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมัชชากนกอินชัยนะคะ ในส่วนของงานที่ฉันได้รับมอบหมายนะคะ คือการรับคำขอในการต่อทะเบียนใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์นะคะ ด้วยกรมประมงนะคะ มีคำสั่งออกมาว่าให้ผู้ที่มีประสงค์ต้องการจะต่อทะเบียนใบอนุญาตทำการประมงพาณิชย์ ให้มารับคำขออนุญาตภายในวันที่ 4-28 กุมภาพันธ์เท่านั้น ดิฉันจึงมีหน้าที่รับเอกสารมาสแกนและลงข้อมูลลงในระบบค่ะ ปัญหาและอุปสรรคในการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ 1. สำหรับการลงพื้นที่เพื่อไปต่อทบ.1 นั้น ถือว่าเป็นอุปสรรคในการทำงานเป็นอย่างมาก เพราะเนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ที่ยังคงระบาดในทุกๆวัน จึงทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการลงพื้นที่ไปทำงาน 2. จากการเปิดรับต่อใบอนุญาตประมงพาณิชย์ เจอปัญหาในการทำงานคือ ชาวประมงบางส่วนที่เข้ามารับบริการไม่ทราบถึงรายละเอียดและขั้นตอนต่างๆที่ประกาศออกมา ซึ่งทำให้เกิดความล่าช้าในการให้บริการ 3. เมื่อถึงเวลาที่กรมประมงประกาศให้ชำระเงิน บางคนนำใบชำระเงินไปแล้วไม่จ่าย ซึ่งทางประมงได้แจ้งให้ทราบก่อนมารับใบจ่ายเงินแล้ว ต้องนำไปชำระและนำใบเสร็จกลับมาภายในเวลาราชการทันทีค่ะ แนวทางในการแก้ไขปัญหา 1. ตอนไปลงพื้นที่มีการทำความสะอาดพื้นที่และจัดระบบคนที่มารับบริการให้เข้ามาครั้งละ1คน และเว้นระยะห่างตามสมควร 2. ในสถานการณ์การต่อทะเบียนเรือประมงพาณิชย์ หัวหน้าต้องทำหน้าที่คอยอธิบายหลักฐานที่ต้องแนบมาและขั้นตอนต่างๆในการทำงาน เพื่อให้การทำงานดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ในสถานการณ์สุดท้าย พี่เลี้ยงจะทำหน้าที่เป็นคนโทรตามคนที่นำใบชำระเงินแล้วยังไม่ชำระ เพื่อยืนยันการชำระเงินและระบุวันให้ชัดเจนค่ะ ข้อเสนอแนะ สิ่งที่นักศึกษาควรมีหรือควรเตรียมความพร้อมสำหรับการออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพทางรัฐประศาสนศาสตร์เป็นสำคัญคือ โปรแกรม Microsoft Word และโปรแกรม Microsoft Excel ทั้งนี้นอกเหนือจากทักษะในการทำงานแล้ว เรื่องสำคัญอีกอย่างคือ เรื่องจริยธรรม เช่น การแต่งกาย การตรงต่อเวลา การมีวินัย มีความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย และอีกอย่างคือการมีจิตสาธารณะ ซึ่งทักษะเหล่านี้จะสามารถนำมาใช้ในการทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ